จะหามงแรงเราตามเล็กหน่อยมากซ้อมมวยปั่มนะคะ่ะนะน้องเพชรล่ออยู่ข้างในละ่ะพี่พุ่มครับ<อ>เพชรเลิกเลี้ยงล่ะก็เลยมาเลยพี่พุ่มลงไปขับอาก่อนตามแม่ปูมาดูนะคะเอะตอตรงเปลี่ยนรองเท้าเป็นรองเท้าใส่สำหรับข้างในรุ่นยาน มันคอยทบาทำไรเบาเอาครับก็หันเด้ดูเบื้อต่อหาสกูนะดูคันหอบาด์สุดาสุรุมปะรฟเฟล เลยมีปัญหาแลา้ว่อยากใส่รองเท้าคูน่นั้น,นเริ่มละเล็กน้อยเริ่มทย่อยมากกันละเผ็ดเริ่มมีปัญหา ลูกปะเสร็จแต่พอสกูนนะกูปะเพ็เพ็ดเพ็ดอย่านั่งขวางเขาสิลูกว่าหันเดไม่ได้โบต้วีตาเอาออกสิเออออกสิอะไรเป็นเส้นๆอยู่น่ะอืมอะไรเออขนหมาขนแมวได้ข้างนั้นก็มีอออคือลองแต่อันข้างนั้นก็มีลูกมา เออไม่ต yeah, hmm. ้องไปยุ่งเออหลุดซก้อมากก่อนฮะยีวันเออทิตาสิเอาไปไปสิ เริ่มว้อมอัพก่อรมูเลยพอมามาไว้กับามูพ em> BE ี่ภูมิพี่เพชรมานี่ก่อนฮอนดุยหรือยังฮอนดุยเซเฮลี่ยังฮอนดุเฮซ่าหรือยังด่าออ๋อไปเป็นแต่เฮซ่า first เหรอภูมิเฮซ่าหรือยังโกไปเฮซ่าหรือยัง อ๋อกด้วยหรอพปกันที่ไทยะสวัสดีครับสวัสดีครับเออบอกให้ไปสวัสดีคู่ฝึกก่อนอ๋อสวัสดีครับไปไปเพชรไป โยเกิร์ตฮึโอ้ยแม่ไปวิ่งไม่ได้หรอกลูกแกสงขานแม่นี้แม่จะไหววิ่งไล่จับกับพวกแกไหมเนี่ย ตายละเจอคู่ปั๊บรุ่นเดียวกันแล้วโตใหญ่ซ้องกันไอ้ฟุม่มตรงแล่นนี้ก่อนนิดหน่อยค่ะแค่กันแรนเล่นกันนิดสิละค่ะ